สวัสดีค่ะ พบกับ T&O Family นะคะ วันนี้เราจะไปทำนะคะ ไข่ดองน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ไข่แดงใช้ 7 ฟองนะคะ แล้วก็โชยุเราใช้ 20 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 20 กรัมนะคะ ถ้าซื้อขวดเล็กก็คือจะเป็น 200 กรัมเลยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ใช้ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็กระเทียมเราใช้
กระเทียมก็แล้วแต่ชอบสไลด์
แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะนะคะ พริกนะคะ พริกก็แล้วแต่ชอบเลย น้ำตาลใช้ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดไปต้มนะครับ ต้มนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ ตามด้วยโชยุนะครับ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ คนนี้ให้น้ำตาลทรายเขาละลายนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว เดี๋ยวเราปิดไฟนะครับ ทีนี้เราจะตั้งเขาไว้ให้เย็นนะครับ หลังจากที่เราแช่จนเย็นแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะครับ อันนี้ใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ ผมชอบทานกระเทียมนะครับก็เลยจะใส่เยอะหน่อย แล้วก็ตามด้วยพริกนะครับพริกนี้จะมีน้ำพริกหั่นแล้วก็พริกเป็นเม็ดนะครับ นี่ครับ น้ำดองนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ไข่แดงที่เราเตรียมมาเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาใส่ต้องค่อยๆใส่นะครับ เมนูนี้ต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ สุดยอดมาก กลิ่นหอมเตะจมูกเลยนะครับ
กลืนน้ำลาย
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไข่ดองน้ำปลา ทีนี้เราก็เอาไปแช่เย็นไว้คืนหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยมาทานกัน
เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ ไว้ 24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
ถึงจะทานได้
ได้ค่ะนะคะ ไข่ดองน้ำปลาหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไว้ 1 วันนะคะ เปิดดูเลย แสงอาจจะน้อยหน่อยนะคะ นี่ ว้าว เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ให้ป๊าป๊าชิมกับข้าวข้าวสวยร้อนๆ
ข้าวสวยร้อนๆ
น่าทานจังเลยเหรอมะ อุ้ยนี่ยิ้มเยิ้ม
เยิ้มๆ น่าได้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ขอดูหน้าคนกินหน่อย
ข้าวร้อนมาก
อร่อยไหมรสชาติเป็นไงบ้างอะ
อร่อย
นี่ครั้งแรกนั้นใช่ไหม เราทำกันอะ
มันหอมโชยุเพราะโชยุ มันจะมีรสหวานด้วย อร่อยมาก
คำใหญ่ๆ
อร่อยอร่อย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ร้อนมากครับเพิ่งออกจากตู้
ป๊าป๊ากินได้กินข้าวเราได้อีกโคมนะคะ ช่วงนี้จะให้ลดความอ้วนอยู่สงสัยวันนี้ข้าวน่าจะอีกโคมนึงแน่เลย ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม ช่อง YouTube T&O Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ